ก่อนไปรับชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์ถ้าไม่กดไลค์ก็ขอห้าสิบคนดูนะครับผมได้ค่ะวันนี้อยู่กับเกมอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมติดชื่อไว้ โอเคติดชื่อเสร็จละ อืม เอาล่ะ มันคือเกมตัวทดลองนะ คือเกมแบบ คือเกมฟรีอะแต่มันสนุกอะเออชอบเล่นเกมฟรีอะนะเนาะใช่ไหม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  มาแบบนี้แหละจนกว่ามันจะตาย ตายไหม ไม่ตายว่ะโคตรเทพอืม อุปกรณ์นี้ฟรีนะ อันนี้ฟรีฟรีฟรี ขอโทษที่ลายมือไม่สวย ฟรีแล้วก็มีเอ่อปืนอันนี้ฟรีนะ ปืนพก งู อันนี้คือระเบิดฟรี ระเบิดฟรีแล้วก็อันนี้ฟรี ผมได้เล่นไปแต่เสียงไม่มีโอ้โห โอ้ย ก่อนที่จะรับชมคลิปนะทุกคนก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นแล้วก็ ถ้าแบบ หนึ่งไลค์ไม่ไม่ไม่มีคนกดไลค์ใช่ไหมผมก็ไม่ซีเรียสผมขอ ห้าสิบคนดูแค่นั้นแหละผมก็จะทำ อี พี สองนะ ถ้าชอบนะ ถ้าเกิดไม่ชอบผมก็ไม่เป็นไรผมก็จะแคสเกมอื่นก็ได้นะทุกคน ก็ถ้าพลาดประการใดผมก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมก็จะ เอาคอมเมนต์ที่แบบดีๆมาผมก็เลยมาปรับปรุงนะ โอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ดูถึงคลิป นี้นะก็จะเป็นคลิป ไม่ใช่คลิป จะเป็นคลิปที่ผมแบบ เริ่มทำแบบดีขึ้นนะก็ขอบคุณมากที่ดูถึงตรงนี้ โอเคไอ้นี่จะบอกอะไรให้นะ บอกเลยว่าผมเวลาว่างอ่ะ ผมมักจะอยู่แค่สามโมงนี่แหละ เวลาว่างถึงจะแคสเกมได้ผมมัวแต่ตัดต่อเมลอนเพกาว ไมครับ ไอ อาร์ บี เอส ก็รอไปก่อนนะ เอ อาร์ บี เอส อะไม่น่าได้เล่นหรอก ก็ไม่น่ามีอัปเดตหรอก นะ ให้เดานะยังไม่มีอัปเดตหรอกถ้ามีอัปเดตมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนผมอันนี้ไม่มีเลย หรือว่าผมไม่ได้เข้าไปดู หรือเปล่า นะ โอ้ก็ขอบคุณมากที่คนติดตามผมร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบสองคนเออก็ขอบคุณมากนะ ก็ ขอบคุณ รู้ปะตอนแรกอะถ้า ถ้าคนติดตามอะถึงห้าสิบคนอะผมก็จะทำคลิปเอาไว้ แต่ ผมไม่ว่างไง ปกติผมจะว่างสามโมงใช่ไหมผมไม่ว่าง ถึงตีหนึ่ง ไม่ว่างเลยผมมัวแต่ตัดต่ออยู่ นั่นแหละ น่าเสียดาย <laughs> ห้าสิบคนแล้วก็ร้อยหนึ่งทำไปแล้วแหละ เสียงหายต้องมานั่งทำใหม่ ไฟหายไฟดับ ผมก็เลยไม่ทำดีกว่า รอ หนึ่งร้อยห้าสิบคนผมจะทำให้มันดีที่สุด จะไปเช็คทุกอย่างเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหม ถ้าไม่เกิดก็ผมทำไว้แล้วแหละรอตัดต่อแค่นั้นแหละ บอกเลยนะ เกมต่อเกมพวกเนี้ย ผมก็จะหามาเล่นนะก็แบบ มันคือเกมฟรีอ่ะมันต้องเอาอะไรมากหรอก อ๋อไม่ใช่มันคือเกมฟรี หาโหลดกันได้นะทุกคน สนุกมาก โอ้ยวันนี้ผมก็ได้ไม่ได้มาเอ้ยเล่นนั่นแหละโอเคมาเล่นเฉยๆมา เข้าสู่ โหมดการทดลอง ตาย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 สักทีขอร้องตายอันนี้ตายยากว่ะ ตายยังไงแกต้องตายโอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์เงี้ยเคลียร์ไม่ได้ อะไร ชอบผมใส่ตัวหนังสือ มาและใบเรือหันษาไม่ฟรีนะอันเนี้ย ไม่ฟรีแล้วก็ไอ ดาวกระจายก็ไม่ฟรี ปืนที่ผมไม่ได้ซื้อ นี่ไม่ได้เอ้ย เออมาก็ได้ ฟาดหัวที่หนึ่งหมอนไส้ ระเบิดอันนี้ผมได้ซื้อมามันกับระเบิดในเกมเมลอนเพกาทุย ให้ผมแพ้เมลอนเพกาอีกไหม เอาไหม ลงสองคลิปเลย โอ้โหหลบได้บ้าเอ้ยรอลุ้นอยู่ โอ้ยผมเหลือสามร้อย สามร้อยซื้ออะไรดีสามร้อยสามร้อย ซื้ออะไรไม่ได้เลยปืนปืนสามร้อย ปืนสามร้อย มีอูซี่แล้วกัน เน็ตหายไอ้บ้าเน็ตหายเน็ตหายสเปรย์มาก่อน แกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ นี่ทุกคนคนดูดูดิดูคนนี้ดิเขาทรมานผมอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะ แกนั่นแหละทำผิด ฮะทำผิดอะไร แกเอา ทดลองของฉันไปก็ฉันไม่อยากให้เพื่อนฉันเจ็บอ่ะ แกก็เลยโดนแทนไงว่ามันเจ็บแค่ไหน แน่จริงก็ทำให้ฉันตายสินี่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 อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรมั่งอ่ะพวกของพวกนี้เยอะเนาะ มันจะเหลือเกิน โอ้ยไม่มีเลยเลยเว้ย เฮระเบิดแล้วกัน ตุ้ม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  เฮ้ยผมชอบลูกเด้งว่ะแบบโดนระเบิดแล้วมันก็จะระเบิดตามอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเด้ง อืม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  ต้องใส่คำเตือนไหมเนี่ย หรือไม่ต้องใส่ มันก็โหดร้ายอยู่แหละ ก็ใส่ไปนั่น ก็อย่าทำเติมแล้วกันมันแบบมันมันแบบมันโหดร้ายอยู่อะ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาลองเล่นเฉยๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วผมจะได้ทำคลิปสักที โอ้ย ถ้าครบห้าสิบคนใช่ไหมผมก็จะไม่ทำคลิปในช่วงหนึ่งก็จะลงคลิปนั้นทันทีถ้าครบร้อยห้าสิบนะ <laughs> เอก็ผมก็แบบสมมติทำคลิปนั้นลงแล้วห้าผู้ติดตามหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหม ผมก็จะไม่แคสเกมเป็นเวลา เวลาให้ได้ ข้อหนึ่ง ให้ทายนะเดี๋ยวเฉลยพรุ่งนี้ ข้อที่หนึ่ง ห้าวัน นี่ใช่หรือเปล่า ข้อที่สอง สามวัน ข้อที่สองข้อที่สาม สิบวัน ข้อที่สี่ หนึ่งวัน จำไม่ได้นะ มีอะไรบ้างนะมีสีคำตอบ เฉลยพรุ่งนี้นะครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนกดติดตามผม ขอร้องนะ ไม่บังคับนะ ตามใจเลยวะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ช่วยฉันที